สวัสดีครับมาดู ผลงานวันนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญฉลองเรือนไทยปีห้าสามเหรียญกลมนะครับเนื้อนวะ ด้านหลังเป็น หลังยันดวงนะครับเนี่ยฉลองเรือนไทยเขียนไว้นะครับปีห้าสาม พระออกคะสีเขียวนะครับ เนื้อนวะ พระสวยจมูกโด่งนะครับ เนื้อนวะปีห้าสามเหรียญกลมนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รูปถ่ายหลวงพ่อโมปีสองศูนย์นะครับ ผ่านประสบการณ์เยอะนะรูปซีดเลยฮะ รูปถ่ายหลวงพ่อโมปีสองศูนย์หลวงพ่อกวยพ่อเชื้อเสกนะครับพ่อจวนนะครับ เสกที่วัดจันทนารามนะครับ มีประสบการณ์สูงนะเป็นรูปถ่ายที่ทันตัวหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อเชื้อนะครับ องค์นี้สภาพถือว่าติดชัดนะองค์พระ ยังสวยคมชัดหน้าตาหลวงพ่อติดนะครับ สวยๆเนี่ยสี่ห้าพันนะครับแล้วแต่ สภาพนะครับตอนนี้หน้าเดียวนะครับหน้าเดียว ขายไวๆเลยขายพันห้าร้อยบาทนะครับ แนะนำเลยนะครับใครหาพระดีๆใช้นะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับประสบการณ์สูงจริงนะครับพื้นที่รู้ดีนะครับ เหรียญ ลงยาน้ำเงิน ปีหนึ่งห้าหน้ากากเงินด้วยนะครับหน้ากากเงินลงยาน้ำเงินปีหนึ่งห้า แหมถ้าไม่ติดเขียวๆตรงนี้นะหรือว่าใครมีความสามารถ เอาเขียวๆออกได้นี่พระสวยนะครับ ลงยาน้ำเงินหน้ากากเงินด้วยขายกันอยู่พันสี่พันห้านะ มีคราบเขียวหน่อยหนึ่งเอาไปหกร้อยบาทนะครับหลวงปู่โตเสกโคนอนปีหนึ่งห้า ลงยาน้ำเงินหน้ากากเงินนะครับอ๋อพิเศษเลย เอาหกร้อยบาทแล้วกัน คุดอาจารย์วรานะครับกระไหลทอง มี เจิม สีมาด้วยนะที่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเป็นเงินทองนะครับ วัดโพทอง ดีดีนะครับอะไรเนี่ยดีดีซ้ายขวานะครับ รวยนะครับรวยเงินทอง เอา คุดอาจารย์วราเนี่ยเอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันเอาเจ็ดร้อยบาท สวยงามนะครับคุดอาจารย์วรา รูปหล่อ พ่อตากสินนะครับพ่อตากสินมหาราชนะครับ สมเด็จพ่อตากสิน องค์นี้ไม่รู้ปีนะครับไม่รู้ที่นะครับแต่ว่าดูจากตะไบแล้วเนี่ย มีอายุนะครับมีอายุเก่า ตะไบเก่านะครับ
ไอ้บอกผีตามเนี่ยเห็นแล้วหลอก แล้วก็รู้ว่าหลอกไอ้เนี่ยกลัวไอ้พระหลอก
เก่าๆแบบนี้นะเอาไวๆนะพี่นะเอาไวๆนะขอพันหนึ่งแล้วกันนะเอาพันหนึ่งแล้วกันถ้าเกิด ใครรู้ที่ก็จัดไปรู้ปีก็จัดไปนะครับ นางพญาคุณแม่ชีบุญเรือนนะออกวัดอาวุธนะครับสองสี่เก้าเก้านะครับอันนี้ออกออกที่วัดอาวุธโดยตรงนะครับ นางพญาคุณแม่ชีบุญเรือนนะ ท้ายทันตัวนะครับออกที่วัด คุณแม่โดยตรงนะครับ วัดอาวุธ รอยตัดตอกตัดนะ เอาองค์ละหนึ่งพันบาทนะครับมีสององค์นะมีสององค์ ใครปิดก่อนก็ให้เลือกได้เลยนะครับมีตัดชิดหนึ่งองค์นะครับแล้วก็ ตัด พอดีองค์หนึ่งนะ มีสององค์
สองขาไม่ไปอะ
หลวงปู่หลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับ วัดสว่างท่าสี อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหลวงพ่อ ทองมานี่กำลังแรงนะกำลัง เห็นมีลูกศิษย์เข้ามาเก็บกันเยอะนะครับครบรอบเจ็ดสิบหกปี เหรียญกลมทองแดงนะครับ เอาไวๆเลยสภาพผิวหิ้งนะพระเนี่ย ไม่ได้ใช้นะไม่ได้สึกนะครับเป็นแต่เป็นผิวหิ้งนะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับหลวงพ่อสว่าง เอ้ยหลวงพ่อทองมา <laughs> เอา หนึ่งพัน บาท เหรียญเออเต่าหลวงปู่หลิว เต่าหลวงปู่หลิว วัดสนามแย้นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นกระไหลเงิน ด้านหลัง เต่าหลวงปู่หลิว กระไหลเงิน สนามแย้ เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกันกระไหลเงินสวยๆวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ หาของยากนะครับหาของยากแล้วก็ ไม่ค่อยมีของหลุดออกมาเท่าไหร่นะ ก็รอชมพรุ่งนี้นะคิดว่าน่าจะไปงานประกวดที่อ่างทองนะครับ เราจะไป เดิน ดูของดูอะไรด้วยนะเผื่อเจอทางเราจะได้ เอ่อเช่ามาเปิดแบ่งปันกันได้นะครับขอบคุณครับใครสนใจก็รายการไหนก็ติดต่อมานะครับทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ ที เอ แอล แอล บี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ